อ่าขอสัมภาษณ์หน่อยเนาะอันเป็นได้ประสบการณ์วะเนี่ย
ไอ้ Phong ก็ยังปิ้น
ขอกราบสบายดีเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่สายสิ่งแดนจำพรเนาะมื้อนี้ก็เป็นตอนเช้าๆของมื้อเอ่อหอกแจกข้าวบ่วะนี่ได้ก็เสียโจ้นี่ได้ก็ห่อข้าวบ่อ๋อ
ประดับดิน
อืมก็ครั้งอันนี้ถามประสบการณ์ครั้งแรกที่เคยลงวัดนี่
ครั้งแรกแบบโคตรตื่นเต้นเลย
โคตรตื่นเต้นบ่อ๋อ
เกิดมาบ่เคยลงเลย
บ่เคยลง อันนี้ก็บ่เคยลงคือกันเนาะต่างคนครั้งแรกในชีวิตเนาะที่ที่ลงวัดนี่มาอุปกรณ์ก็เออเรียกว่าทุยว่าผิดขอโทษแล้วก็ไว้หลายอันแนวใส่บาตรก็มีหยังแน่เนาะ
น้ำเนาะน้ำ
น้ำแล้วก็น้ำ
น้ำขนม
ขนมแล้วก็หยัง
ข้าวต้ม
ข้าวต้ม
ก็ขนมมก
ขนมมกแล้วก็หยังอีก
นม
นมเงิน
เงิน
แล้วก็ดอกไม้กับธูปเนาะ
ดอกไม้ เออแม่น
ก็บ่มีหยังหลายก็มื้อนี้ก็กับทีมงานนี่แหละ ทีมงานเฮานี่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 อ๋อเดี๋ยวจานจานอ๋อได้ผักเข้ามาดีเถอะ
ผ้าใหญ่แดงกูอะ
กะมีเนาะมี เอฟ ซี คนหนึ่งคอมาว่า ให้ซื้อถือหยังเข้ามาเจ้าถือกระสอบเนาะถือกระสอบลงใส่ข้าวสากเจ้าจะเอาลงเหรอ เอฟ ซี คอมาจัดให้ดูได้วะ
หอกระชาก่อนหอกระชาก่อน
เอออ่ากะจะหน่อยเดี๋ยวสิลงวัดเลยเดี๋ยวสิไปถ่ายอยู่วัดแล้วเนาะกำลังย่างเนาะเป็นไงเนาะประสบการณ์ตื่นเต้นบ่อ๋อมานี่ก็มาตื่นเต้นกับกูนี่แหละนี่ก็คือวัดบ้านเนาะตอนนี้ก็ฮอดไปที่เรียบร้อยจักสินางผมได้ก็บ่ฮู้เนาะมีตายแต่หญ้านั่งผมได้ปะเดี๋ยวขอหาเบิ่งนั่งกันเนาะอ่าเป็นยังไงเนาะประสบการณ์
ขี้ฮ้อนฮ้อน
ฮ้อนจังเนาะ
ฮ้อนบ่ฮู้
<laughs> อยู่ว่าไอ้ลงวัดมึงฮ้อนเหรอจะได้เสียโจ้
บ่เป็นหยังเนาะ
อ๋อบ่เป็นหยังเนาะถึงน้ำมนต์นี่เป็นสักเลย
คอใหญ่
โอ้ ยตอนนี้ก็แม่ผู้ข้าเองก็จักเลาะจังเนาะ <laughs> เลาะยังก็บ่ฮู้นั่งตอนนี้ก็บ่เคยนั่งจักเทื่อเนาะโคตรเมื่อยเลยมองเลยครับข้างหน้าเนาะสวดมนต์เนาะเบิ่งสภาพคนก่อนเบิ่งเสียโจ้
นะโมตัสสะภะคะวะโต
แต่ขอหยุดขอกำลังไปใส่บาตรเนาะ
อะระหะโตตังจะโย
โอ
บอกเขาได้ตัวบัตรสุดท้ายนะต้องตรง
้ อ่าสิไปใส่อยู่ใช่น้ำบาตรนะ
จากโมโหคือกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัส
เอานำทางได้ไหมเนาะ นำทางนำทาง ไปบ่
เขาว่าตำรวจเตะมีอ่ะ
สะ ภะคะวะโตอะระหะโต
เออ
บริเต้มันถีบ
สัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
นี่เนาะคือบ่อนใส่บาตร
วิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิตุอนุตตโลปุริสธรรมสารเทสาธาเท
บรรยากาศคือคลื่นลายเนาะ
สาธาเทวมนุสานังสุตโตภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโก
ลงลายแพ้มากนะคนนี่เนาะ <laughs> ไอ้ไส้ฮอดมาปาก ไปไปไปย่างย่าง
กาลิโกเอหิปัสสิโกปนายิโกปัจจตังเอติตาโพวินเห วินเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสุปฏิปันโน
กล้องโตก็ได้ อ้าวตัว ไหนจ้า อ่าตัวหากเห็นหน้าเห็นตาเอ้ย
โตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโต
ไหนเนาะ นี่
ว่าตามตรงตอนนี้โมเมนต์เขายังค่อยหนักตอนนี้
สาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโน
ไขมันหลายพวกอ้ายคอยกระปบ
อ่าวิธีใส่นี่ใส่ได้เปล่า
ภะคะวะโตสาวก
ออกโอ้ลงมา
สอกโอ้รู้
สังโฆยะติทัง
มาจากมืดว่า
อ่ะใส่ใส่ได้หมอใส่ได้วิธีใส่
จัตตาริ ปุริสาปุคละ
อ๋อใส่นี่ใช้ใส่นะฮัน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเน
คือคืนแต่ว่าสวรรค์แดนลาวเขาเนี่ย
อัสลิกาลานิโยอนุตลังปุญญาเกตังโลกา
เฮ้ยมาต่อแถวอยู่นี่ไม่ได้ใช้จะเขียนเอง
สาตุ พระองค์ยาจามาพินิมมิต
ใช้กำลังก็ได้นะอะไรโอ้โทษโทษ โทษลูกพี่โทษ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 
วาลัง
โอ้ยถ่ายเขากล้องน้ำอยู่
ติธรรมาวิธินาสุตวามุเนนโทตันเตสัทธาภวตุเตสยมังคลานิมาลาติเลกามาทิยติตาสาปลาตุงโคลาปนาลากามาคาตยาตังคันติสุขันตาวิธินา
สติกเกอร์บ่อ๋ออยู่เฮือนสติกเกอร์อยู่เฮือน
สุตวามุเนนโทตันเตสัทธาภวตุเตสยมังคลานินาลาติลิงกัจวลา
กันบ่เบิดก่อนนะ เดี๋ยวเคาะใส่บาทก่อนเนาะ คนกันลายจะได้
อาติตาตาปิ
เพื่อที่ใส่
หลายผู้ที่เป็นเพียงถูกเจ็บใจเจ็บใจ
แล้วแล้วเนาะ กำลังหยาดน้ำเลยพี่นาย
เนาะ เออในสรรพสัตว์ทั้งหลาย
เง
เออของด้วยเจ้ากับไรเอิ้นคือผู้ค้าพระวาเนี่ยแหละเออ
ย เพิ่งหยาด
ประกาศให้เทวเทวดาแต่เรานำข่าวสารไปบอกถ้าเป็นมาบ่ได้ถ้าเป็นไม่โทษถ้าเป็นมีกรรมให้เป็นไปฝากให้ได้
น้ำแล้วแล้ว ไปหาเบิ่งเขาย้ายห้องก็สร้างเนาะ
เออไปฝากให้เป็นเด้อเอาไปได้เลยไอ้น้องเลยไปสร้างข้าวหางข้าวแป้ง
ใช่วะ
นี่
หายเลยเนี่ย
พระธรรมเป็นของเป็นหมดเลยเด้
เออ
อจะเป็นมาบ่ได้จะเป็นบ่ฮู้จักต้องนับไปบอกมาเด้อ เนาะเออเป็นจังได๋ เวลาเด้อเนาะตั้งอกตั้งใจเด้ออีกสิบห้ามื้อก็เขาทราบ
เฮ้ยมึงจะป้ามึงเหี้ย
ได้รับเขาทราบ
ไปเงียบๆสิโลก
เออ
โอ้ย้ายแล้วย้ายแล้ว
เป็นคำหลอกแล้วขอขอบคุณขอบใจน้ำเอื้อน้ำอาน้ำน้องน้ำลูกน้ำหลานทุกภาคส่วน
ไปก็เคยเห็นเลยเนาะครับแต่ก็อยากถ่าย
เออ เด้ อ อ่า
หมุยขีบลง
การทำการทำบุญ
เอ๊ะสเต็ปนี่ อ๋อ อ่าท่าก่อนท่าก่อนท่าท่า
ยี่แล้วถ่าย เฮ้ยบ่แม่นข่อย
พ่อมญาติบ่นี่บ่ปลาแต้มพ่อมญาติบ่
เอาได้ข่อยเลยไปไปพาจะมาหลอกถ่ายคลิปซื่อ
อ๋อแม่นะ ป้าจะห่อสากเลยเนาะนี่ ใหญ่เลย ป้าเอาเลยทางน่ะ
เอาแล้ว
อะไรป้าท่านลุงที่เอานี่ป้าเถิด
บ่แล้วก็มาหาบ่เลย อ๋อไปใส่หน้า
พี่นายเห็นแล้ว
ไม่ใช่ผมเป็นเอาไปยังเอาไปใส่หน้า
ไปไปไป
ไปกระดาษนะเอาแล้วเอานะ ดีนะ ถ่ายกูลงเพจเลย
ถ่ายแล้วเด้นี่
ถ่ายแล้วไหม Phong
ถ่ายแล้วนี่ ลง YouTube YouTube
รอแล้วรอแล้ว
ได้หมดเลยได้วะได้ได้วิธียายนี่ อ๋ออันเดียวบ้าเลยอ๋อน้องเอาน้องเอาเลย
ไม่ใช่
อ๋อ
วางดีๆนะ
เอาเลยเอาเลยคนเฮา โอ้ยวะ เออ กูคือเก่งเลยวะ
กูไปเอาขนาดนั้น
เฮ้ยเขาบ่ถึงดอกเขาสูง เอาอยู่ธาตุ แต้มนี่นะนี่ อ๋อใจเย็นๆใจเย็นๆอ๋อ กำลังตอนนี้กำลังอธิษฐานป้านี่เป็นสิ่งแล้วนะ อ๋อ เอาพร้อมแล้วอ้าวพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
มึงเฮ็ดไปนี่บ่คือ
บ่คือป้าไม่ป้าไม่ป้าลุงป้าเอา บอกไอ้ป้ากับบอกป้า
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาเองตัวนี้
สารแป้งเอาเลยสารแป้ง
ใส่หน้า
พอเลย เฮาได้ช่ะเฮายังบ่ได้ เฮาค่ากล้องเดี๋ยวนี้บ่ให้เฮาได้บ่จากอัน
นี่พี่
ใช่อ๋อ บ่เฮาก็อยากคือกันนะห่อหนึ่ง
สมัยตะกี้กับหัวหน้า Phong แล้ว
อ๋อสมัยตะกี้ข่อยอยู่ว่าอ๋อข่อยบ่ได้เก่งกว่านั้นเด้
ญาติไม่ลูกน้องออกหน้าตะกี้เนาะเรียงงู
เอฟ ซี บอกว่าให้ถือกระเป๋าเนาะลืมกระเป๋า ลืมกระเอ้ยทุยลืมกระสอบ ลืมกระสอบเอามาเก็บ เฮ้ยบอกคือสมัยตะกี้นะ สมัยตะกี้นี่ป้านั่งกับบ่ทัน เอาไปเอามาตีฮอดผู้ญาติผู้ญาตินะ ตีตีฮอดผู้ไอ้ยายยายฮอดกระสาก อีบอกนะของข่อยนะ ของข่อยคือสิเก่าแท้ เออที่มันโทรศัพท์ถ่ายแล้วแล้ว อ๋อ
กินโดนบ่
เสียโจ้เลยวะ เอามาไป อะไรไป เมื่อไรเนาะบาดเลยแล้วเลยเดี๋ยวขึ้นไปถ่ายอยู่เพื่อนเด้อ
พี่น้องกิน
จูงแน่
เบิ่งดูลูกไฟพอบันดู
โทรศัพท์นำกูเด้ออาจารย์
ของคอยของเจ้าอย่าไปเล่าได้
ในมือนี้สุขกายสุขใจโอ้โหน่ะ
จ้างมัน
สุขกายสุขใจ
อ๋อ
เอออย่าไปญาติกัน
ภูมิ ภูมิใจในตัวเอง
โอ้จนบ่ออกคนกู
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเกิน
ดูเออ
โอ้ยพอแน่หนึ่งใส่หน้า
พอไปเนี่ยมันดูพี่น้องดู
ขอแน่หนึ่งนะ
อย่าไปญาติกันดู
ใส่หน้า
โอ้
ต้นคอน้ำเด็กน้อยสิไปใส่หน้านี่
ได้ลายทัว
เอาต่อไปไอ้เสียไปใส่หน้าขอแน่หนึ่งนะดูว่าเบียด
ไม่ขู่น้ำเด็กหน่อยพวกนี้โอ้ย
ดาวดาว
อ่าเขาจะพลาดเลยเนาะอันเป็นได้ประสบการณ์วะเนี่ย
ไอ้ Phong ก็ยังปิ้นไปเดี๋ยวเขาด่าเบิดเลย
เนาะไปไปไปตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะกาจบลงด้วยดีเนาะเลาะอยู่นี่
จบจบกระจบ
นี่คือวัด
เดี๋ยวไปจะมาทางหญ้าเธอเนี่ย
อืม แม่นะเจ้าอยู่มาทางนะอ๋อ
การเลยเกิดตัดหญ้า
แม่นะเจ้าคือโหดแท้
โหดแล้วก็อยากลา
บอแหล่เขาก็พบเลยเนาะเอาน้ำเอาน้ำยาใส่อันนั้นใส่ยังก็
กูก็คือกันเอาน้ำยาถิ่มเลยน้ำตัวหายไปแต่น้ำตัวแค่เอาในแพ็คเอามาหยา
ลูก ลูกพ่อเสียหายหัวแล้วนี่
ว่าดอก
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะถ้าคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพบกันคลิปต่อไป